อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับจะสอนในเรื่องของโครงสร้างของพอลิเมอร์นะครับ แล้วก็มี ประเภทนะครับ ประเภทของพอลิเมอร์ อ่ะ โดยเราก็ไปเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ โครงสร้างของโครงสร้างและก็สมบัติของพอลิเมอร์นะครับ โครงสร้างของพอลิเมอร์นะครับ จะแบ่งออกด้วยกันทั้งหมดสาม สามแบบนะครับ หนึ่งก็คือแบบเส้น สองแบบกิ่ง สามแบบร่างแหนะครับ อ่ะเราไปดูโครงสร้างแบบเส้นกันก่อนนะครับ โครงสร้างแบบเส้นนะครับ โครงสร้างแบบนี้เนี่ย มันเนี่ยจะเรียงชิดติดกันมาก อ่ะก็คือมันเห็นนะครับว่ามันเป็นแบบเส้นแบบนี้ เวลามันมาเรียงกันเนี่ย มันก็จะชิดกัน มันก็จะชิดกันมากนะครับ อ่ะเวลามันชิดกันมากปุ๊บเนี่ย มันจึงทำให้มันเนี่ยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่สูง นะครับ ความหนาแน่นสูง จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงนะครับ โดยพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบเส้นนี้นะครับ จะมีลักษณะที่แข็งนะครับ แล้วก็เหนียวกว่าโครงสร้างอื่นๆ แต่เมื่อมันได้รับความร้อนเนี่ย มันก็จะอ่อนตัวลงนะครับ เมื่อได้รับความร้อน แต่พอ อุณหภูมิเนี่ยต่ำลงมันก็จะแข็งตัวนะครับ แข็งตัวเหมือนเดิม นะ ตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับก็คือ พอลีเอทิลีนนะครับ พอลีเอทิลีน แบบความหนาแน่นสูงนะครับ หรือที่เราเรียกย่อๆนะครับว่า เอช ดี พี อี เวลาเราเขียนแบบย่อก็ได้แบบนี้นะ อันนี้คือ พอลีเอทิลีน นะครับ ตัวอย่าง แล้วก็พี่ก็มี ตัวอย่างเพิ่มนะครับของพอลิเมอร์ที่มีลักษณะ เหนียวแล้วก็แข็งแบบนี้นะ ก็คือจะเป็นพอลิไวนิลคลอไรด์นะครับ แล้วก็พอลิสไตรีน นะครับ อ่ะอันนี้คือโครงสร้างแบบเส้น ต่อมาโครงสร้างแบบกิ่งนะครับ โครงสร้างแบบกิ่ง โดยโครงสร้างนี้นะครับ จะมีความหนาแน่นที่ต่ำนะครับ ยืดหยุ่นได้ นะครับ เนื่องจากอะไร เพราะว่าน้องไปดู ตรงที่โครงสร้างของมันเป็นแบบเส้นแบบนี้ถูกไหม อ่ะแต่มันมีกิ่ง มีกิ่งที่แตกออกมาด้วยแบบนี้ เวลามันรวมตัวกันเนี่ย มันก็ชิดกันแบบไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นเท่ากับโครงสร้างแบบเส้น ก็คือมันจะมีกิ่งเนี้ย แบบคั่นอยู่ นะครับ มันจะทำให้มันเนี่ยแบบไม่แน่น ไม่แน่นเท่านะครับ ทำให้ความหนาแน่นของมันเนี่ยต่ำครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ด้วยนะครับ อ่ะ ด้วยเหตุผลนี้นะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของมันจุดเดือดจุดหลอมเหลวของมันเนี่ยก็จะต่ำนะครับ ลักษณะของมันจะมีความเหนียวและก็แข็งกว่าแบบเส้นนะอย่างเช่นพอลีเอทิลีน ที่มีความหนาแน่นต่ำหรือว่า แอล ดี พี อี ตัวนี้นะ มันก็คือ โครงสร้างของมันคือตรงนี้ อ่ะ โดยโครงสร้างของพอลิเมอร์แบบกิ่งตรงนี้นะครับมันเนี่ยจะยังสามารถรีไซเคิลได้นะครับ อ่ะโครงสร้างแบบกิ่งสามารถรีไซเคิลได้นะครับอ๋อแล้วก็โครงสร้างแบบเส้นเนี่ยก็สามารถรีไซเคิลได้เหมือนกัน อ่ะ ก็คือพอลิเมอร์โครงสร้างแบบเส้นแล้วก็โครงสร้างแบบกิ่งเนี่ยมันยังสามารถรีไซเคิลได้นะครับ ต่อมาจะเป็น พอลิเมอร์แบบร่างแห พอลิเมอร์แบบร่างแหของมันเนี่ยเป็นพอลิเมอร์ที่มีการเชื่อม เชื่อมขวางนะครับระหว่างโซ่ของพอลิเมอร์ อ่ะนี่นะครับอันนี้เป็นเส้นนะสายยาว อ่าแล้วมันก็แบบเชื่อมขวางกันแบบนี้ เป็น ตาข่ายนะครับเป็นร่างแหประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีพันธะโควาเลนต์นะครับระหว่างสายพอลิเมอร์ที่แบบมาเชื่อมกันมันจะเป็นพันธะโควาเลนต์ ทำให้เกิดความแข็งแรงมากนะครับสมบัติของมันเนี่ยแข็งแต่ว่าไม่เหนียวนะครับเมื่อได้รับความร้อนก็จะไม่หลอม อ่า อย่างเช่นเบกาไลท์ตัวนี้นะครับหรือว่าที่อีกชื่อหนึ่งก็คือ ฟีนอล ฟีนอลีนเรซินนะครับอันนี้คือจะเป็นฟีนอลบวกกับ ฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับมันเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูง ก็คือโครงสร้างแบบร่างแหเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูงนะครับ แล้วก็มันรีไซเคิลไม่ได้นะครับ อ่ะรีไซเคิลไม่ได้ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของโครงสร้างแล้วก็สมบัติของพอลิเมอร์นะ เรามาต่อกันในส่วนของประเภทของพอลิเมอร์นะครับ โดยประเภทของพอลิเมอร์นะครับมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือจะเป็น พอลิเมอร์แบบเทอร์โมพลาสติกแล้วก็พอลิเมอร์แบบเทอร์โมเซตนะครับแบบเทอร์โมพลาสติกกับแบบเทอร์โมเซต อ่ะ เราไปดูแบบเทอร์โมพลาสติกกันก่อนนะครับ แบบเทอร์โมพลาสติกเนี่ยมันนะครับจะเป็นพอลิเมอร์ที่อ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อนนะครับ มันจะอ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อน แล้วก็จะแข็งตัวนะครับเมื่อที่อุณหภูมิเนี่ยลดลงนะ น้องเขียนเพิ่มไปหน่อยนะครับว่าอุณหภูมิอ่า ว่าอุณหภูมินะครับลดลง ตรงนี้นะ อุณหภูมิลดลง แบบนี้นะครับ อ่ะ โดยโครงสร้างของพอลิเมอร์แบบเทอร์โมพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างแบบโซ่ตรงนะครับ ก็คือเป็นโซ่ตรงแล้วก็เป็น แบบกิ่งนะครับ ก็คือแบบเส้นแล้วก็แบบกิ่งที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ โดย พลาสติกนี้นะครับที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นำกลับมา ใช้ใหม่ได้ตรงนี้นะ ซึ่งมันเป็นไง มันก็คือสามารถรีไซเคิลได้ เทอร์โมพลาสติกสามารถรีไซเคิลได้นะครับ โดยนะครับ พอลิเมอร์แบบนี้นะ มันเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปกลับไปกลับมาได้นะครับ จดไปนะครับ เปลี่ยนรูป กลับไป กลับมา ได้นะ ก็คือจากที่มันแข็งอยู่เนี่ย ก็ไปหลอมนะครับ ก็คือเมื่อมันได้รับความร้อนเนี่ย เหมือนที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ ก็คือมันเวลามันร้อนเนี่ยมันก็จะหลอมนะครับ แต่พอมันเย็นเนี่ยมันก็จะกลับมาแข็ง แบบนี้นะ ตัวอย่างพอลิเมอร์ที่เป็นทอมเอ่อพอลิเมอร์เทอร์โมเซตนะครับ อย่างเช่นพอลี เอ่อ เอทิลีนนะครับไวนิลคลอไรด์โพรพิลีนนะครับสไตรีนอ่า โอเคนะครับ ต่อมา ประเภทที่สองก็คือจะเป็นพอลิเมอร์ เทอร์โมเซตนะครับ โดย พอลิเมอร์นี้นะครับมันเนี่ยจะคงรูปนะครับเมื่อได้รับความร้อนแล้วก็ความดันเพียงครั้งเดียวนะครับ จะคงรูปเมื่อได้รับความร้อนหรือความดัน เพียงครั้งเดียว มันเนี่ยจะแข็งตัวแล้วก็แข็งมากนะครับทนต่อความร้อนได้นะครับทนต่อความร้อนแล้วก็มันเนี่ยไม่สามารถที่จะ กลับมา หลอมเหลวขึ้นรูปใหม่ได้นะครับก็คือไงไม่สามารถรีไซเคิลได้นั่นเอง รีไซเคิลไม่ได้ นะ แต่มันก็ยังมีบางชนิดนะครับที่สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็คืนรูปได้ดีนะครับ อย่างเช่นยางวัลคาไนต์นะครับ อ่ะ พอลิเมอร์นี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโมเลกุลที่ เชื่อมกันด้วย เชื่อมกันเป็นร่างแห ก็คือเป็นพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบร่างแหนะครับ เหมือนที่พี่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ ไปเป็นเต้าเสียบ ไฟฟ้า เต้าเสียบไฟฟ้านะครับ ที่เป็นพลาสติกแข็งๆ อ่ะ ฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์หรือเบกาไลท์นะครับ จะไปเป็นที่ด้ามจับกระทะนะครับ ด้ามจับเตารีดนะครับ เมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ หรือเมลามีนเนี่ยก็จะไปเป็นถ้วยนะครับ เป็นชาม นะพอลียูเรทีอ่ายูเรเทนนะครับ อีพ็อกซี่นะครับ ก็คือกาวสี ยางวัลคาไนต์นะครับ ยางวัลคาไนต์ อ่ะ ก็คือพวกนี้เนี่ย เวลามันเผานะครับ เวลามันเผาหรือมันหลอมเนี่ย มันเนี่ย ขึ้นรูปได้ครั้งเดียว และเมื่อเผาหรือหลอมมันจะไหม้นะครับ แล้วก็กลายเป็นขี้ถ่าน เอ่อ ขี้ ขี้เถ้านะครับ เป็นขี้เถ้า อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นเอ่อ พอลิเมอร์นะครับ ประเภทของพอลิเมอร์สองแบบนะครับ ก็คือจะมีเทอร์โมเซตแล้วก็เทอร์โมพลาสติก อ่ะ ย้ำอีกครั้งว่าเทอร์โมเซตอ่าเทอร์โมพลาสติกเนี่ย มันเกิดจากพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบกิ่งนะครับ อ่า โครงสร้างแบบเส้น แล้วก็แบบกิ่ง ส่วนพอลิเมอร์เทอร์โมเซตเนี่ย เกิดจากพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างเป็นแบบร่างแห นั่นเอง อ่ะ อันนี้ในส่วนของประเภทของพอลิเมอร์นะครับผม